สวัสดีครับพบกับสร้างอุดอีกแล้วพี่น้อง แต่ละมือแต่ละเว้นบ่เห็นน้องพี่น้องหาเบิ่งจอบเบิ่งตะสร้าง
เอา
สวัสดีช่างเฮ
สวัสดีครับเอา
ทำอะไรช่างเฮ
นี่ฝา
ฝาหยังก็เป็นอย่างเฉียงๆจังซี่
รถเกี่ยวเขา
ฝารถเกี่ยวเขานาเกี่ยวเขาซินี่
รถเกี่ยวเขามันแตก
มันแตก ตีบ้าเรียบร้อยปาดนาเรียบร้อย
ตีบาเรียบร้อยแล้วไม่ได้จีโจมปาดแล้วนี่
โอ้ยขั้นตอนจมนี่ปวดเอวอยู่เด่นตอนนี้
หาวิธีโจมอยู่นี่
หาวิธีโจมอยู่ ทำท่าปวดเอวรัดแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้นั้นผู้หนึ่งอ่ะนายช่างพิเศษสวัสดีครับ บอกเลขที่นั้นยกมือเอาเฮ็ดหยังนายช่าง เฮ็ดหยังเนี่ย
หมดเบ้าครับ
บดเล่า
ครับผม
ฝาสูบอะไรครับนายช่าง
อิสอันนี้ยังกว่า ที่ดี
ฝาสูบยังก็
ก็ได้อยู่ครับเดี๋ยวแล้วครับ
ฝาสูบ
ที่
PE
มองไม่เห็นบ่
PE 6 PE 6ไปริมเมื่อเนี่ย
เอามันได้อยู่อันนี้
ริมเหรอ ได้อยู่บ่
อันนี้ได้อยู่
อ๋อ ใส่ สูตรจุดแต้มสีเห็นบ่
ก็ กากเพชรครับ
กากเพชร บดรอบหนึ่งแล้วบ่
ครับ
ท่านได้
ย่ำ
ย่ำ ลูกน้องไปใช้มือเนี่ย
ไปเที่ยวงานทุ่งครับ
ลูกน้องไปเที่ยวงานทุ่งลูกพี่เลยได้ลุยเอง
ครับผม
มาริโอไปเที่ยวงานทุ่งโอ้พี่น้องเลย จังบ่เฮ็ดเป็นลูกพี่ได้ลุยเอง จัดไปจัดไป ใจพาพี่น้องให้เบิ่งฝารถเกี่ยวเขาพี่น้องฝาใหญ่ๆอันนี้ก็ปล่อยให้นายช่างอภิสิทธิ์เพิ่นจัดการไป สร้างเฮกำลังคิดยากหาวิธีโจมพี่น้อง ฝารถเกี่ยวเขามันเอียงในฝาเนี่ยมันบ่ได้ตรงเสาออกมาไปเสาละให้อัน สั่งทุนออกมาให้ไปได้ไป แม่นบ่สั่งทุนออกมาบ่
นี่ละฟ้านี่
เสานี่ล่ะเสาที่ปาดหน้าบางใดๆเนี่ย มันเอียงไหมพี่น้องมันต้องได้เสาใส่เสา มันเฮ็ดบ่คือบ้านคือเมืองเขาเจ้าฟ้านี่จักมาจังได๋พี่น้อง มีใหญ่กว่านี้ก็มีได้พี่น้องอันนี้ยังน้อยอยู่
ก็ยังไงหลายๆก็มีแล้วล่ะ
บ่ใหญ่ไรก็มี
เอา ครับ
ครับ
ฝามันเป็นอย่างที่เอียงช่างรถ
ฟ้าเพิ่นคือเฮ็ดเอียงเด้
ไปถามโรงงานเขาแล้ว
บ่มันจะบ่รู้เด้อบาดนี้เด้อโรงงานเขามาจังซี่แหม ฮะนี่นายช่างอภิสิทธิ์วางไหนเอาอธิบายเด้อเพิ่นแม่งคือเฮ็ดเอียงมา
ฮะ
ฮะ เพิ่นแม่งคือเฮ็ดเอียงมา
ผมคิดว่าเชียงฝานี่มันเป็นฝามันบิดฝาบิด
ฝาบิดพระเจ้าคือบ่ถิ่ม ก็เลยเฮ็ดเอียงมาให้เฮา
เออ
โอ
ฝามัน้บ่ตั้งตรงฝามันที่บิดไปจังหน่อย
โอ้
ฝามันบิดไปจังหน่อย
ฝามันเป็นคือฝาวีนี่เห็นบ่
บ่แม่นหน้าตรงอยู่แต่ว่าข้างหลังมันครอบว่าวนั่นมันบ่ตรงซื่อๆเออ
มันสิไปติดนั่นติดนี่เพิ่นก็เลย ออกแบบให้เอียง
ครับผมแต่ว่าหน้าตรง
โอ้ หน้าตรง
หลังบ่ตรงวันนี้ท้ายนี่ท้ายจังหวะนี่
ในช่างอภิสิทธิ์เขาท่าไว้เว้านี่พี่น้องครับเบิ่ง
นี่เบิ่งนี่จังหวะนี่จังหวะข้างหน้า
เนี่ย อันนี้ตรงกันปะอันนี้หน้าเว้านี่ตรงแต่ข้างหลังนี่เป็นเอียง เอียงข้างหมู เขาเจ้าเฮ็ดลบ ฝากระโปรงบ่ ลบเคียง
บ่แน่ใจ
จักลบหยังเขาก็บ่รู้แล้วเนาะเพิ่นเฮ็ดเอียงมากก็ไปตามเอียง
สเต็ปของยี่ห้อเพิ่นนี่สเต็ป
โอ้เป็นสเต็ป
เออ
ที่ร้านเดียวเลยเฮ็ดได้บอกเขาเจ้าโลด
เอาสร้างเฮจัดไป
ยก
ว่า สร้างอุเทนฝาใหญ่ท่องสิปวดเอวเด้อ <laughs> ปวดเอวได้บ่ช่าง ปวดเอวรัดได้บ่
ก็ได้เนาะ
บ่ได้ เอายกฝากันซั่น
เอามา
โอ้ขึ้นแท่นแล้วพี่น้องส่วนนี้ขึ้นได้ เมียแอ้แร่ เห็นว่าพี่น้องมันเอียงแท้แร่อยู่ หาวิธีปาดแล้วพี่น้องหาวิธีล็อกที่จับแล้วบัดนี้ โอ้ แกนเขาได้ซ้ำบ่
อะไร เพราะอย่างมันสูง
ไอดีไอเสียเจ้าองศานี่
45หมด
45หมดเอาไปละสร้างให้เมียอู้
ครับผม
ยกฝาปวดเอวพอกันไหมคลิปหน้าครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ